สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้ เราก็มาต่อพุทธวจนะเรื่องกรรมนะคะ ช่องอิงดาวขอฝากช่อง ศูนย์พุทธวจนะด้วยนะคะ เปิดช่องอีกช่องหนึ่งนะสำหรับพุทธวจนะเลยนะคะ บุคคลสี่จำพวก พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ว่ามหาราช บุคคลสี่จำพวกมีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉน บุคคลสี่จำพวกคือ บุคคลผู้มืดด้วยมืดต่อไปจำนวนจำพวก สอง บุคคลผู้มีมืดแล้วกลับสว่างต่อไปจำพวก สาม บุคคลผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไปจำพวก บุคคลผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไปจำพวก มหาราชก็อย่างไร บุคคลชื่อว่ามืดแล้วคงมืดต่อไป มหาราช บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำ คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพราหมณ์ ตระกูลจักสาน ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทศหยาด หยาดเหงื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นผู้ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู ค่อนข้างค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อยกระจอก มีแต่ตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาซ้ำประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ครั้งเขาประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ครั้งตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก มหาราช บุรุษพึงไปจากความมืดทึบ สู่ความมืดทึบ หรือพึงไปจากความมืดมัวอยู่ความมืดมัว หรือพึงไปจากโลหิตอันมีมลทิน สู่โลกหินอันมีมลทิน ฉันใด มหาราช ตถาคตกล่าวบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราช อย่างนี้แล บุคคลเชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้ว คงมืดต่อไป มหาราช อย่างไร บุคคลเชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้ว กลับสว่างต่อไป มหาราช บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำทราม คือตระกูลจัณฑาล ตระกูลพราหมณ์ ตระกูลจักสาน ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทหยาดเหงื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู ค่อมเตี้ย ขี้โรค ตาบอด ง่อยกระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่ ประทีปโคมไฟ แม้กระนั้น เขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้งเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้งตายไปเขา เข้าถึงทุคติโลกสวรรค์ มหาราช บุรุษพึงขึ้นจากแผ่นดินสู่บัลลังก์ หรือพึงขึ้นจากบัลลังก์สู่หลังม้า หรือพึงขึ้นจากหลังม้าสู่คอข้าง หรือพึงขึ้นจากคอข้างสู่ปราสาท แม้ฉันใด มหาราช ตถาคตกล่าวว่า บุคคลมีอุปไมยฉันนั้น มหาราช อย่างนี้แล บุคคลเชื่อว่าเป็นผู้มีมืดแล้ว กลับสว่างต่อไป มหาราช อย่างไร บุคคลเชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้ว กลับมืดต่อไป มหาราช บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงาม น่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าว ด้วยน้ำ ด้วยเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขากลับประพฤติทุจริตด้วยกายวาจา ครั้งเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้งตายไปเขาเข้าถึงอบายทุคตินิบาตนรก มหาราช บุรุษลงจากปราสาทสู่คอช้าง หรือลงจากคอช้างหลังสู่ม้า หรือลงจากหลังสู้ม้าสู่บัลลังก์ หรือลงจากบัลลังก์สู่พื้นดิน หรือลงจากพื้นดินเข้าไปสู่ที่มืด แม้ฉันใด มหาราช ตถาคตกล่าว และว่าบุคคลนี้มีอุปไมยฉันนั้น มหาราช อย่างนี้แล บุคคลเชื่อว่าเป็นผู้สว่าง กับมืดต่อไป มหาราช ก็อย่างไร บุคคลเชื่อว่าเป็นผู้สว่าง และคงสว่างต่อไป มหาราช บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังตระกูลสูง หรือคือในสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่ง ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปต่อไปนะคะ